สองต้นอีกต้นหนึ่งวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมจะเอา peeper ไปด้วยดวงตาครับ มาสองดวง วางไว้ตรงนี้ นี่บอกเลยว่า ZONE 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 แบบ จะมาช่วยก็มา มาช่วยก็มา โอ้ติดเก้าอี้ <laughs> ผู้ป่วย ยืนมองหน้าเองเนี่ย <laughs> อ่ะช่วยปะล่ะ ยืนมองหน้าเอง <laughs> ยกยกมือขึ้นยกวิญญาณ นั่นแหละโดน <laughs> โดน โอ้ มันต้องโดนนะวันนี้มันต้องมีคนตาย มันต้องมีคนตายสักคนหนึ่งหน้าบินหนึ่งแล้วก็ยีนับไวไม่เดี๋ยว ติดนี่หืมติดไอ้นี่ โอ้ยโอ้โหดีแล้วก็อีหืม ตีแล้วก็อีอีก เออ ได้เออได้ได้เล่นงี้เหรอได้ มันพังต้นไม้ผม <laughs> โดน วันนี้อยู่กับผมไผ่ ก็คลิปนี้อาจจะเสียงผมอาจจะค่อนข้างเบานิดนึงนะครับผม พอดีคอไม่ค่อยดีนะครับผม ก็สำหรับวันนี้จะมารีวิวตัวละครอย่าง The Robbie อย่าง Robbie White หรือ The Egg Boy นะครับ หรือในภาษาไทยนะครับ เด็กขี้แงนั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเด็กขี้แงสาย ZONE ร้อยเปอร์เซ็นต์จ๋าๆเลยนะครับผมสายแบบคือถ้าจับได้คือจับวางกับเฝ้าอย่างนั้นเลยครับ อาจจะได้ดู loser หรือขี้แพ้เลย แต่ว่าเหลือเลยว่าคอนเทนต์แน่นอนเซตนี้ เวลา skill ของร็อบบี้นะครับ หรือเจ้ากระสอบของเรานะครับ จะมีด้วยกันสาม skill skill แรกนะครับผมจะเป็นการปลูกต้นไม้ เมื่อวางต้นไม้นะครับ หรือต้นสนเนี่ยอันนี้นะครับ จะมีการเสกวิญญาณนะครับ ผมสีสีเอ่อสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าฟ้าสองดวง ประมาณหนึ่งถึงสองดวงนะครับ บินบินสวนกันไปกันมาครับ โดยเราจะ combo กับ skill สองครับ skill สองของเขานะครับ จะเป็นการดึงวิญญาณนะครับ นี่ถ้าโดนถ้าโดนผู้รอดชีวิตครับ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายโดยทันทีนะครับผม จะเป็นการสร้างความเสียหายใส่ผู้รอดชีวิต แต่ถ้าหากว่าดึงวิญญาณไม่โดนผู้รอดชีวิตมาโดนตัวเราเองนะครับ ก็จะเป็นการเร่งความเร็วให้กับตัวเองนะครับสามวินาทีผมดึงให้ดู หาหาตัวเอง นี่เป็นการเร่งความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองเป็นเวลาสามวินาทีนะครับผม เดี๋ยวผม ให้บอร์ดเขารู้กันมาก่อน นะครับผม ไปอีก skill หนึ่งนะครับ จะเป็นการเสกลากต้นไม้ไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ นี่ ซึ่งนะครับ ถ้าเราเสกงี้ล็อบบี้หรือเจ้ากระสอบเราจะเคลื่อนที่ไวขึ้น เข้ามาต่างไวขึ้นพังไม้ไวขึ้นทำทุกอย่าง นะครับไวขึ้นนั่นเองถ้าหากอยู่ในเขตถ้าหากเสกเขตนี้ เขตลากต้นไม้ที่เสกเอาไว้ครับ ซึ่งอยู่แค่แป๊บเดียว แล้วเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าล็อบบี้สามารถเก็บสามารถพังต้นไม้หรือ เพื่อจะเก็บต้นไม้มาได้ครับ ส่วนผู้รอดชีวิตก็สามารถพังต้นไม้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับผู้รอดชีวิตนะ ต้นไม้น่าจะเป็นการขวางทางสามารถขวางทางผู้รอดชีวิตได้นะเช่น ตรงนี้ ต้องปลูกตรงนี้เนี่ย แต่ว่าบางจุดจะไม่สามารถปลูกได้นะครับเพราะว่าบางจุดอาจจะโกงเกินไปนะครับผม แล้วความสามารถหนึ่งเราสามารถลากต้นไม้นะครับผม ไปใส่ตรง skill ผู้ skill เสกลากต้นไม้ได้ ก็คือจะเป็นการสร้างรากต้นไม้ไปตรงนั้นครับและจะเป็นการปลูกต้นไม้ตรงจุด ตรงปลายรากทันทีครับผม ก็จะเป็นการทั้งช่วยไล่แล้วก็สร้างจุดจุดนะครับจุด ZONE อะไรเดียวกันครับ ซึ่งอาจจะดูขนลุกดูเยอะแยะนะครับผม นะครับผม นะครับผมนี่เทคนิคหลักๆคือเป็นตัวหนึ่งในตัวละครที่สามารถตีเบิ้ลได้ครับ นี่มันจะ ZONE ตรงนี้แหละคือตัวที่มันเป็นตัวละครแบบตัวโซนส่วนใหญ่มักจะสามารถตีเบิ้ลก่อนผู้รอดชีวิตถึงหน้าเก้าอี้ได้ครับ นี่สามารถแบบรื้อต้นไม้อ่ะรื้อต้นไม้ นะครับผม นี่ ผมจะได้ ผมจะเลย นะเดี๋ยวผมจะสอนไล่ให้ดูครับ เริ่มต้นมาครับเราก็เอา skill ไล่อ่ะนี่ แล้วบอกก่อนข้อเสียล็อบบี้นะครับคือโอ้ โห อืม โดยปืนนี้ไปต่อ ด้วยหลักนะครับผมอันนี้บอกก่อนหลักการถ้าจะใช้การเสก การดึงวิญญาณของล็อบบี้จะต้องมีกรณีสองกรณีคือ ต้องต้องตัวของตัวของล็อบบี้เองจะต้องอยู่ตรงต้นเขตของเขตต้นไม้ถ้าอยู่นอกเขตต้นไม้ไม่สามารถดึงวิญญาณได้นะครับผม นี่ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ต้นเยียแน่ๆผมจะมีสองต้นอีกต้นหนึ่งวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมจะเอาปีเปอร์ไปด้วยดวงตาครับมาสองดวง วางไว้ตรงนี้ นี่บอกเลยว่า ZONE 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 แบบ จะมาช่วยก็มา มาช่วยก็มา ครับผม เราไปดู perk กันดีกว่าครับว่า perk มันเป็นยังไงในตานี้ครับ นี่ ก็จะเป็น perk สาย ZONE ของเจ้าล็อบบี้ที่ผมจะเอาไปครับ โดย perk ที่เดียวหลักอยู่สอง perk คือ perk เก้าอี้น้ำไปครับหกเปอร์เซ็นต์นะครับ กับตีคนนั่งเก้าอี้ได้ชื่อละไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกสอง perk แน่ทีเด็ดเลยนะครับผมสำหรับสอง perk นี้นะ ส่วน perk อีกหนึ่งประมาณนี้แล้วก็ perk ที่ผมไม่เหลือจะเอา perk อะไรเอา perk นี้ไปนะครับโลกคิดถึงหวานๆนะ สำหรับในเกมนี้จะสนุกหรือมันสักแค่ไหนไปไปดูกันเลยดีกว่า let's go มา เอาเกมไปที่เรียบร้อยมา ถ้าเสียงในคลิปผมมันเบาจนเกินไปก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ ผมว่าต้องนู้นต้องมีถ้าฟังจากสัญชาตญาณในหัวผม ฝั่งนู้นต้องมีถ้าหูขึ้นเชื่อผมดิ อ่าหูขึ้นน่ะเห็นไหมหูขึ้น ต้องมีเอ้ยเลี้ยว มันไกลไปมันไกลฝั่งนู้นเลย ผมว่าทางนี้ต้องมี <laughs> เจอแล้วคิกเก็ตอุ้ยเอาไม่ไม่เพิ่มตัวเอง speed ด้วยเจอเลย อุ้ยอือหือ ไอ้คิกเก็ตเขาเปลี่ยนโตนะคิกเก็ตเขาเล่นเป็นเขาเจอเขาจุกเป็นนะคิกเก็ตอ่ะ เอออือหือ เหยียบก่อน มา boost speed ด้วยตัวเองก่อน อุ้ยอือหือ boost speed ด้วยตัวเองก่อน จะขับมาไอ้คิกเก็ตอือหือ อุ้ยจะพุ่งไงล่ะ คิกเก็ตกูเล่นลายนี้แล้วไงคิกเก็ตด้วย โอ้โห วิ่งไว ยิงมันต้องกะจังหวะดีๆนะล็อบบี้ถ้าใครจะเล่นอ่ะ คือข้อเสียคือต้องกะจังหวะดีๆนะครับ คือตอนนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะเห็นมันโกงๆเงี้ยแต่ข้อเสียเยอะนะ เยอะพอตัวเลยนะครับส่วนล็อบบี้นะ ข้อเสียเด่นๆหลักๆคือ ต้องกะจังหวะต้องกะจังหวะต้องกะจังหวะให้ดีๆซึ่งเสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วนะ ติดหนึ่งเครื่องแล้วนะ เดินเดินอะไรเห็นคิด เห็นเห็นเห็นชนต่อหน้านี่ไม่หนีเลยเหรอ ไม่คิดจะหนีเลยหรือ อ้าวอ้าวเล่นลายนี้แล้วไงเล่น มาเล่นลายนี้แล้วไง มาเล่นลายนี้ซะแล้ว เล่นลายนี้ซะแล้วเล่นลายนี้ซะแล้ว เล่นลายนี้ซะแล้วไงมีเสียงตรงนู้นนะ มีอันที่หนึ่ง ต้นไม้เข้าไปแล้วนั่นน่ะ ต้นไม้ผมโอ้โห เออฉันทำร้ายจิตใจแล้วเกิน แต่ว่าต้นเกมของการทำร้ายจิตใจคิกเก็ตอยู่นะ <laughs> ไปตีลูกไปตีลูกคิกเก็ตได้ทิ้งเนี่ย ไปเหยียบลูกคิกเก็ตเขาทิ้ง มาดิ ZONE ZONE ขั้นสูงสุด <laughs> กามมาช่วยปะล่ะ โอ้ติดเก้าอี้ <laughs> ผู้ป่วย ยืนมองหน้าเองเนี่ย <laughs> อ่ะช่วยปะล่ะ ยืนมองหน้าเอง <laughs> ยกยกมือขึ้นยกวิญญาณ นั่นแหละโดน <laughs> โดน มันต้องโดนนะวันนี้มันต้องมีคนตาย มันต้องมีคนตายสักคนหนึ่งหน้าบินหนึ่งเลยก็ยีน้ำไฟเนี่ยมันดีงี้ อย่าแขวนตั้งเนี้ยอ่ะ เครื่องไหลก็ช่างมัน เครื่องไหลช่างหัวมันเครื่องไหลอ่ะ เอาคนให้ได้ก่อนเราคนให้ได้ก่อน เราสาย ZONE จุดๆนะสาย ZONE จุดๆอะไรสุดๆลิ้นก็พันเนาะ ครับบอกเลยว่าใครมาช่วยเท่ากับตาย ใครมาช่วยเท่ากับตายนะตรงเนี้ยใครมาช่วยอ่ะ อ่าอ่า ไอ้เหยินไอ้เหยินโดน เกมจบจบอย่างไว จบอย่างไวเกมเนี่ยจุดอย่างไวเครื่องอ่ะโคตรพอตรงเนี้ยใช่ ตัวมันอยู่ไหน ตู้อะ ตัวอยู่ไหน ผมน่าจะเอาบีดนะเมื่อกี้ ไม่มีตู้ ตู้ไม่มีอ่ะตู้มันนี่ซื้อไปลงมา โคตรปั่นอะไรนะโคตรปั่น โอ้โห ไปไปดูอีกตาหนึ่งกันดีกว่า มาตาที่สอง ผมบอกมาก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปก็ได้นะครับ หูขึ้นแล้วตอนนี้ <laughs> เนี่ยไม่ไม่ทำอะไรหูขึ้นละ ไอเดียวนะใครปั่นอ่ะ ลูก้า นั่นนะโดนนักโทษโดนนักโทษโดนนั่นน่ะช็อตไม่โดนด้วยช็อตไม่โดนเอาว่ะอ้าวงั้นก็ส่ง งั้นก็งั้นก็จะไปแต่ต้นเกมเลยนะ มาต้นไม้ต้นที่หนึ่ง ต้นไม้ต้นที่สอง หวีดอันที่หนึ่ง อันที่สองดวงตามีสองอันนะอ่ะ อ่ะอ่ะอ้าวกาช่วยไปล่ะ กาช่วยไปล่ะ อ่ะสิบวิ สิบวิเอ้า อือหือ เอาให้เด้อกินเหล้าเอง เด้อกินเหล้าเองแล้วล่าสุด <laughs> ไม่ให้เพื่อนเขากินเหล้าเอง ไม่แค่สื่อเล่นแบบไม่แค่สื่อ เล่นแบบไม่แค่สื่อ เอาลูก้าฆ่ามาจากอือฆ่าอย่างนี้ก็แบบจบเลยลูก้า มีคำพูดคำจาที่แปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อุ้ยไม่ได้ว่ะ ขาปะละ กาปะละ กาปะละเวลาหมดนะเวลาหมดนะ เวลาหมดนะในกล้าปะละ อ่ากล้าปะละยืนค้ำเงี้ย โดนโดนหนึ่งอูโดนสอง double double damage อีวิญญาณโดนดูกล้าไปแต่ต้นเลย แบนเดอร์เมื่อกี้ไปไหนจะไปไหน น้องสาวจะไปไหนจ้าน้องสาว โดนติ๊กแซก ติ๊กแซกตีติ๊กแซกตีน้อง ติ๊กแซกตี อยู่นอกเขตวิญญาณเฮ้ยลืมเอ้ยแต่แต่บางทีมันก็เร็วเกินไปนะบางที นี่ฝั่งลืมบินไปไหนเมื่อกี้ลืมละ น่าจะบินไปฝั่งนู้น เออแล้วใครทำเครื่องใครทำเครื่องแตกแล้วเนี่ย ใครทำเครื่องแตก อ่าไปเฮนเดอร์เอ้ยไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ คนดีคนเดิมเรา ฉีกไม่ได้ฉีกไม่เดินวนเขาฉีก เขาไม่วนจุกหรอกเขาฉีก อือหือไอ้ทั้งคนไอ้ทั้งไม้ขอบคุณนะครับไม้นะพี่ ดูได้ป่ะ เออเอาไม่เห็น ตอนแรกแต่แต่แต่ไอ้ตรงไม้เมื่อกี้ล็อบบี้สามารถแบบ ดึงวิญญาณให้แบบมาทับตรงมามาดักคนที่เราลงมาเออเออเดี๋ยว ถ้าที่เสียงฝนก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าว่าผมฝนตก ไปก็เรียกว่ากำลังแบบกำลังอนุรักษ์ธรรมชาติ วาร์ปไหมไม่วาร์ปว่ะ เขาไม่วาร์ปเขาไม่วาร์ปโอเค ต้นไม้ต้นหนึ่งตรงนี้ เออเดี๋ยว ติดนี่หืติดไอ้นี่ อุ้ยโอ้โหตีลงเก้าอี้อือหือ ตีลงเก้าอี้อีก เออ ได้เออได้ได้เล่นงี้เหรอได้ มันพังต้นไม้ผม มันพังต้นไม้ผมอ่ะบินไปหนึ่ง โดน นี่เราโดนวิญญาณจากระยะไกลเรียกว่ากะจังหวะแบบ reflex วัยรุ่น reflex ไวหน่อย เขาลงไหมเขาลงไหมเขาลงไม้ไหมเขาแจกไม้เขาไปเปย์ไม้ป่ะ มีเปย์ไม้ก็โดนนะ อุ้ยไม่โดนง้างไม่โดนอีก อุ้ยไม่เปย์ไม้ก็โดน <laughs> ไม่เปย์ไม้ก็โดนนี่เต็มโซนจัดเต็มดวงตาอันที่หนึ่ง อันที่สองต้นไม้เปลี่ยนจุดด้วย อันที่หนึ่ง โซนจัดจ้า มีสองต้นตรงเนี้ย วีตรงนี้ด้วยใกล้ๆเครื่อง ต้นไม้สองต้นตรงเนี้ย <laughs> ใครจะกล้าช่วยอะ ถ้าผมเล่นเจออย่างนี้จริงๆนะผมไม่กล้าละหนึ่ง โอ้ดู ดูสิ ผมว่าไม่มีใครช่วยแล้วอะ <laughs> ผมว่าไม่มีใครช่วยจริงเลย ผมว่าหลุเอ๊ะเมื่อกี้หูขึ้นแต่หูก็ไม่ขึ้น งงงงหูขึ้นแต่หูก็ไม่ขึ้นพอดีตัวไหม แต่เขาโหนไปทาซานแล้วนั่นน่ะ โหนไปทาซานเลยเว้ย อุ้ย นี่โหนไปทาซานเลย หลุม จูไม่แค่สื่อจูไม่แค่สื่อจูไม่แค่สื่อ จูไม่แค่สื่อ เก็บสี่ตายนะเก็บสี่ไหมเก็บสี่ไหมอ่ะ โอ้งานมันต้องว่างมากู งานมาแต่สิบล้านเมตร ไป <laughs> ยอมแพ้โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็จะบอกไว้ก่อนนะถ้าเสียงเกมมันดังเกินไปหรือเสียงพูดผมมันเบาเกินไปก็ต้องขอ ประทานอภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าครับผมเกือบยี่สิบนาทีแล้วคลิปเนี้ย บ๊ายบาย